สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ถ้าผมจะบอกว่าพฤติกรรมส่วนใหญ่ที่เราทำในแต่ละวัน ไม่ใช่การตัดสินใจที่มีอิสระอย่างแท้จริง แต่เป็นเพียงปฏิกิริยาอัตโนมัติของเกราะที่เราสร้างขึ้นมาป้องกันตัวเอง คุณจะเชื่อไหมครับ เรามักคิดว่าเรารู้จักตัวเองดี เรารู้ว่าเราชอบอะไร ไม่ชอบอะไร แต่ทำไมเราถึงยังคงทำผิดพลาดในรูปแบบเดิมซ้ำๆทำไมเราถึงติดอยู่ในวงจรของความโกรธ ความกังวล หรือความต้องการการยอมรับ ทั้งที่เราก็ไม่อยากเป็นแบบนั้น
ผมมิสเตอร์ซีครับ และยินดีต้อนรับเข้าสู่ One Man Normal ช่องของคนธรรมดาที่อยากพัฒนาตัวเอง วันนี้เราจะมาดำดิ่งสู่ศาสตร์โบราณที่ทรงพลังที่สุดศาสตร์หนึ่งในการทำความเข้าใจมนุษย์ ศาสตร์ที่เรียกว่า นพลักษณ์หรือ enneagram ครับ หลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อนี้ หรือเคยทำแบบทดสอบออนไลน์มาบ้าง แล้วก็อาจจะคิดว่า อ๋อ ฉันเป็น Type 3 นักสร้างความสำเร็จ หรือฉันเป็น Type 9 ผู้รักสงบ แล้วก็จบลงแค่นั้น แต่นั่นเป็นเพียงแค่ผิวเผินครับ นพลักษณ์ไม่ใช่แค่แบบทดสอบบุคลิกภาพ เหมือน MBTI หรือ DISC ที่บอกว่าคุณมีพฤติกรรมอย่างไร แต่นพลักษณ์เนี่ยเจาะลึกลงไปถึงระดับของแรงจูงใจ ถึงระดับของความกลัวพื้นฐานที่ขับเคลื่อนคุณอยู่ข้างใต้ มันตอบคำถามว่าทำไมคุณถึงทำสิ่งที่คุณทำ ศาสตร์นี้มีรากฐานที่ลึกลับครับ ย้อนกลับไปได้ถึงปรัชญาโบราณ ในหลายวัฒนธรรม ก่อนจะถูกพัฒนาและสังเคราะห์ให้เป็นระบบในยุคใหม่ โดยบุคคลสำคัญอย่างจอร์จ เกอร์จีฟ ออสการ์ อิชาโซ และคลาวดิโอ นารันโฮ นะครับ มันคือการผสมผสานระหว่างจิตวิทยาสมัยใหม่ และภูมิปัญญาทางจิตวิญญาณโบราณ และเป้าหมายของเราในวันนี้ ไม่ใช่การหาป้ายมาแปะให้ตัวเองหรือจับคนใส่กล่องครับ แต่คือการใช้นพลักษณ์เป็นแผนที่ เพื่อให้เรามองเห็นกล่อง หรืออัตตาที่เราขังตัวเองไว้โดยไม่รู้ตัว เพราะเมื่อเรามองเห็นกล่อง เราถึงจะรู้วิธีที่จะก้าวออกมาครับ เรามาเริ่มต้นการเดินทางเพื่อถอดรหัสตัวเองกันครับ
Part ที่ 2 รากฐานของนพลักษณ์ อัตตา และความไม่สมดุลของศูนย์ทั้ง 3 ก่อนที่เราจะไปพูดถึงลักษณ์ทั้ง 9 เราต้องเข้าใจแนวคิดที่เป็นรากฐานที่สุดของนพลักษณ์ก่อนครับ นั่นคือ ความแตกต่างระหว่างแก่นแท้ หรือ essence และอัตตา หรือ ego ศาสตร์นพลักษณ์เชื่อว่า เราทุกคนเกิดมาพร้อมกับแก่นแท้ที่บริสุทธิ์ สมบูรณ์ และเชื่อมโยงกับจักรวาล ลองนึกถึงเด็กทารกครับ พวกเขาเป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่ ไม่มีการเสแสร้ง แต่เมื่อเราเติบโตขึ้น เราเริ่มสัมผัสได้ว่าโลกใบนี้ไม่ได้ปลอดภัยเสมอไป เราอาจจะรู้สึกว่าไม่ได้รับความรักอย่างไม่มีเงื่อนไข รู้สึกว่าต้องทำบางอย่างเพื่อให้ได้รับการยอมรับ หรือรู้สึกว่าต้องปกป้องตัวเองจากอันตราย และนั่นคือจุดเริ่มต้นครับ เราสร้างบุคลิกภาพหรืออัตตาขึ้นมา มันคือเกราะป้องกันตัว หรือกลยุทธ์ในการเอาตัวรอดในโลกใบนี้ ปัญหาคือ เกราะนี้มีประโยชน์ในวัยเด็ก แต่มันจำกัดเราเมื่อเราโตขึ้น เราเริ่มหลงลืมแก่นแท้ของเราไป และเราเริ่มเชื่อว่า เกราะนั้นคือตัวตนที่แท้จริงของเรา นพลักษณ์ทั้ง 9 แบบก็คือรูปแบบของเกราะ หรืออัตตา 9 รูปแบบหลักๆ ที่มนุษย์ใช้กันนั่นเองครับ ทีนี้ อัตตาเหล่านี้ก่อตัวขึ้นมาได้อย่างไร นพลักษณ์อธิบายว่า มนุษย์เรามีศูนย์ปัญญาหลักอยู่ 3 ศูนย์ที่เราใช้รับรู้ และตอบสนองต่อโลกครับ ศูนย์ท้อง เกี่ยวข้องกับสัญชาตญาณ การลงมือทำ การควบคุมและขอบเขตของเรา ศูนย์ใจ เกี่ยวข้องกับความรู้สึก ความสัมพันธ์ คุณค่าในตัวเอง และภาพลักษณ์
ศูนย์หัวเกี่ยวข้องกับการคิดวิเคราะห์ การวางแผน ความปลอดภัย และความเข้าใจ ในสภาวะที่สมบูรณ์ เราควรใช้ทั้ง 3 ศูนย์อย่างสมดุล แต่ในความเป็นจริง อัตตาของเราจะยึดติดอยู่กับศูนย์ใดศูนย์หนึ่งเป็นพิเศษ และใช้งานมันอย่างไม่สมดุล ซึ่งก่อให้เกิดปัญหาทางอารมณ์หลัก 3 ประการ ที่เป็นรากฐานของลักษณ์ทั้ง 9 ครับ เรามาดูกันทีละศูนย์นะครับ กลุ่มแรกคือ ศูนย์ท้อง ลักษณ์ 8 9 1 ปัญหาหลักของกลุ่มนี้คือ ความโกรธ คนกลุ่มนี้รับรู้โลกผ่านสัญชาตญาณ พวกเขาต้องการควบคุมสภาพแวดล้อม หรือต้องการรักษาความเป็นอิสระของตัวเอง เมื่อสิ่งต่างๆ ไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง พลังงานของความโกรธจะก่อตัวขึ้น แต่ละลักษณ์ในกลุ่มนี้จัดการกับความโกรธต่างกันครับ ลักษณ์8แสดงความโกรธออกมาตรงๆ เพื่อควบคุมสถานการณ์ หรือเพื่อปกป้องตัวเอง ลักษณ์9พยายามหลีกเลี่ยงความโกรธ กดทับมันไว้ หรือทำเป็นไม่สนใจ เพื่อรักษาความสงบภายนอก จนบางครั้งเหมือนคนเฉื่อยชา ลักษณ์หนึ่งเก็บกดความโกรธไว้ภายใน เพราะเชื่อว่าความโกรธเป็นสิ่งไม่ดี แล้วเปลี่ยนมันให้กลายเป็นความขุ่นเคือง หรือความไม่พอใจ ที่ดูชอบธรรมต่อความไม่สมบูรณ์แบบ กลุ่มที่ 2 คือ ศูนย์ใจ ลักษณ์2 3 4 ปัญหาหลักของกลุ่มนี้คือ ความละอาย หรือภาพลักษณ์ คนกลุ่มนี้รับรู้โลกผ่านความรู้สึกและความสัมพันธ์ พวกเขามีคำถามลึกๆ เกี่ยวกับคุณค่าของตัวเอง พวกเขากลัวว่าตัวตนที่แท้จริงของพวกเขาไม่มีค่าพอที่จะถูกรัก จึงพยายามสร้างภาพลักษณ์ขึ้นมา เพื่อกลบเกลื่อนความรู้สึกละอายภายใน ลักษณ์2สร้างภาพลักษณ์ของผู้ให้หรือผู้ช่วยเหลือ เพื่อให้คนอื่นต้องการเขา และรู้สึกว่าตัวเองมีค่า ลักษณ์3สร้างภาพลักษณ์ของความสำเร็จและความสามารถ เพื่อให้คนอื่นชื่นชม และรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า ลักษณ์4สร้างภาพลักษณ์ที่แตกต่างหรือพิเศษ เพื่อดึงดูดความสนใจ และรู้สึกว่าตัวเองมีตัวตน กลุ่มที่ 3 คือ ศูนย์หัว ลักษณ์5 6 7 ปัญหาหลักของกลุ่มนี้คือ ความกลัวหรือความวิตกกังวล คนกลุ่มนี้รับรู้โลกผ่านการคิดวิเคราะห์ พวกเขามองว่าโลกนี้มีความไม่แน่นอน และอาจเป็นอันตราย พวกเขาพยายามใช้ความคิด เพื่อสร้างความมั่นคงปลอดภัย หรือเพื่อจัดการกับความกลัวที่อยู่ภายใน หลัก 5 จัดการกับความกลัวด้วยการถอยห่างออกจากโลกที่วุ่นวาย เข้าไปหลบภายในโลกของความคิดและความรู้ ลัก 6 จัดการกับความกลัวด้วยการระแวดระวัง มองหาสิ่งที่อาจผิดพลาด และพยายามหาหลักประกันหรือผู้สนับสนุน ลัก 7 จัดการกับความกลัวด้วยการวิ่งหนีมัน เบี่ยงเบนความสนใจไปหาสิ่งที่สนุกสนาน ประสบการณ์ใหม่ๆ และทางเลือกอื่นๆ อยู่เสมอ การเข้าใจศูนย์ทั้ง 3 นี้สำคัญมากครับ เพราะมันช่วยให้เราเห็นภาพรวมว่า แม้พฤติกรรมภายนอกจะต่างกัน แต่รากของปัญหานั้นมาจากแหล่งเดียวกันครับ
Part 3 สำรวจโลกผ่านเลนส์ทั้ง 9 แบบ ทีนี้เราจะมาสำรวจโลกทัศน์ของคนทั้ง 9 หลักกันครับ ขณะที่คุณฟังลองสังเกตตัวเองดูนะครับว่า โลกทัศน์แบบไหนที่คุ้นเคยกับคุณมากที่สุด ไม่ใช่แค่พฤติกรรมนะครับ แต่เป็นแรงจูงใจและความกลัวที่อยู่ข้างใน ในการอธิบายแต่ละหลัก เราจะพูดถึงกิเลสหรือ passion ซึ่งหมายถึงกับดักทางอารมณ์หลักที่เราติดอยู่ และคุณธรรม หรือ virtue ซึ่งเป็นสภาวะทางใจที่สูงส่ง ที่จะปรากฏขึ้นเมื่อเราก้าวข้ามกิเลสนั้นได้ครับ เรามาเริ่มกันที่กลุ่มศูนย์ท้องนะครับ The Gut Triad หลักที่ 1 ผู้ปฏิรูป หรือผู้รักความสมบูรณ์แบบ The Reformer คนหลักหนึ่งมองโลกว่า โลกนี้ยังไม่สมบูรณ์แบบ และเป็นหน้าที่ของฉัน ที่จะต้องแก้ไขมัน พวกเขามีมาตรฐานสูงมากทั้งกับตัวเองและผู้อื่น มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในหัวตลอดเวลา ความกลัวพื้นฐาน กลัวการเป็นคนไม่ดี ชั่วร้าย หรือบกพร่อง ความปรารถนาพื้นฐาน ต้องการเป็นคนดี มีคุณธรรม และสมบูรณ์แบบ กิเลส หรือ passion คือความโกรธ หรือความขุ่นเคือง anger or resentment พวกเขาโกรธที่สิ่งต่างๆ ไม่เป็นไปตามที่ควรจะเป็น แต่พยายามกดมันไว้ เพราะมันไม่สมบูรณ์แบบที่จะโกรธ เมื่อหลักหนึ่งเติบโตขึ้น พวกเขาจะเข้าถึงคุณธรรม คือความสงบใจ serenity คือการยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของโลก และตระหนักว่าทุกสิ่งดีงามอย่างที่มันเป็นอยู่แล้ว หลักที่ 8 ผู้ท้าทายหรือผู้นำ The Challenger คนหลัก 8 มองโลกว่า โลกนี้โหดร้ายและไม่ยุติธรรม คนอ่อนแอก็แพ้ไป ฉันจะต้องแข็งแกร่งเพื่อควบคุมสถานการณ์ พวกเขาเป็นคนตรงไปตรงมา เด็ดขาด และต้องการปกป้องตนเองและพวกพ้อง ความกลัวพื้นฐาน กลัวการถูกควบคุมหรือถูกทำร้ายโดยผู้อื่น ความปรารถนาพื้นฐาน ต้องการปกป้องตนเอง และควบคุมชีวิตของตนเอง กิเลส หรือ passion คือความสุดโต่ง หรือความอยากได้ไม่สิ้นสุด lust or excess ไม่ใช่แค่เรื่องทางเพศนะครับ แต่เป็นการใช้พลังงานอย่างเข้มข้นในทุกเรื่อง ทำอะไรต้องเต็มที่ บางครั้งก็มากเกินไปจนก้าวร้าว เมื่อหลักแปดเติบโตขึ้น พวกเขาจะเข้าถึงคุณธรรม คือความบริสุทธิ์ใจ หรือความอ่อนโยน innocence คือการใช้พลังที่ยิ่งใหญ่ของพวกเขา เพื่อปกป้องผู้อื่นด้วยความเมตตา โดยไม่ต้องปิดบังความอ่อนแอของตัวเอง หลัก 9 ผู้สร้างสันติภาพ หรือผู้ประสานไมตรี The Peacemaker คนหลัก 9 มองโลกว่า โลกนี้จะสงบสุขถ้าทุกคนอยู่ร่วมกันได้ การยืนยันความต้องการของฉัน อาจสร้างความขัดแย้ง พวกเขาเป็นคนง่ายๆ สบายๆ ปรับตัวเก่ง และมักจะคล้อยตามผู้อื่น จนบางครั้งหลงลืมความต้องการของตัวเอง ความกลัวพื้นฐาน กลัวการสูญเสีย การพลัดพราก หรือความขัดแย้ง ความปรารถนาพื้นฐาน ต้องการความสงบภายใน และความกลมกลืนภายนอก กิเลส หรือ passion คือความเฉื่อยชาทางใจ Sloth ไม่ใช่ความขี้เกียจทางกายนะครับ แต่เป็นความขี้เกียจที่จะสนใจตัวเอง ขี้เกียจที่จะลงมือทำในสิ่งที่สำคัญสำหรับตัวเอง พวกเขามักจะใช้เวลาไปกับเรื่องที่ไม่สำคัญ เพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้ง เมื่อหลักเก้าเติบโตขึ้น พวกเขาจะเข้าถึงคุณธรรม คือการกระทำที่ถูกต้อง right action คือการตื่นขึ้นมามีส่วนร่วมกับชีวิตอย่างเต็มที่ และลงมือทำในสิ่งที่จำเป็น โดยไม่กลัวความขัดแย้งที่จะตามมา
ต่อไปเรามาดูกันที่กลุ่มศูนย์ใจ The Heart Triad นะครับ กลุ่มที่ขับเคลื่อนด้วยภาพลักษณ์ ลักษณ์2ผู้ช่วยเหลือ หรือผู้ให้ The Helper
คนลักษณ์สองมองโลกว่า ฉันจะเป็นที่รักและมีคุณค่า ก็ต่อเมื่อฉันช่วยเหลือ และเป็นที่ต้องการของผู้อื่น พวกเขาไวต่อความรู้สึกของคนอื่นมาก ชอบเอาใจใส่ ดูแล และมักจะรู้ว่าคนอื่นต้องการอะไร ก่อนที่คนนั้นจะรู้ตัวเสียอีก ความกลัวพื้นฐาน กลัวการไม่เป็นที่รัก หรือไม่เป็นที่ต้องการ ความปรารถนาพื้นฐาน ต้องการถูกรักอย่างไม่มีเงื่อนไข กิเลส passion คือความทะนงตน หรือความภูมิใจ pride เป็นความรู้สึกที่ว่า ฉันรู้ดีว่าคุณต้องการอะไร หรือถ้าไม่มีฉัน พวกเขาคงแย่แน่ ๆ ความทะนงตนนี้ทำให้พวกเขามองข้ามความต้องการของตัวเอง และเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับชีวิตคนอื่นมากเกินไป เมื่อลักษณ์สองเติบโตขึ้น พวกเขาจะเข้าถึงคุณธรรม คือความถ่อมตน humility คือการตระหนักว่าพวกเขามันจำเป็นต้องซื้อความรักด้วยการช่วยเหลือ และสามารถยอมรับความต้องการของตัวเองได้โดยไม่รู้สึกผิด ลักษณ์สามผู้ไขว่คว้าความสำเร็จ หรือนักแสดง The Achiever คนลักษณ์สามมองโลกว่า คุณค่าของฉันอยู่ที่ความสำเร็จ และการยอมรับจากผู้อื่น พวกเขาเป็นคนมีพลัง มุ่งมั่น ปรับตัวเก่ง และให้ความสำคัญกับภาพลักษณ์ของความสำเร็จอย่างมาก ไม่ว่าคำว่าสำเร็จในสังคมนั้น จะหมายถึงอะไรก็ตาม ความกลัวพื้นฐาน กลัวความไร้ค่าหรือล้มเหลว ความปรารถนาพื้นฐาน ต้องการมีคุณค่า และได้รับการยอมรับชื่นชม กิเลส passion คือการหลอกลวง หรือความหลงในภาพลักษณ์ deceit or vanity ไม่ใช่การโกหกคนอื่นนะครับ แต่เป็นการหลอกตัวเอง พวกเขาเชื่อว่า ภาพลักษณ์ที่พวกเขาสร้างขึ้น คือตัวตนที่แท้จริง จนสูญเสียการเชื่อมต่อกับความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเอง เมื่อลักษณ์สามเติบโตขึ้น พวกเขาจะเข้าถึงคุณธรรมคือ ความซื่อสัตย์หรือความจริงแท้ authenticity or veracity คือการหยุดแสดง และกล้าที่จะเป็นตัวเองอย่างแท้จริง โดยตระหนักว่าพวกเขามีคุณค่าโดยไม่ต้องพิสูจน์อะไรเลย ลักษณ์สี่ศิลปิน หรือผู้โหยหา The Individualist คนลักษณ์สี่มองโลกว่า คนอื่นมีสิ่งที่ฉันไม่มี มีบางอย่างที่สำคัญขาดหายไปจากตัวฉัน ฉันต้องค้นหามันให้เจอ พวกเขาเป็นคนอ่อนไหว ลึกซึ้ง ชอบแสดงออกถึงการเป็นตัวของตัวเอง และมักจะรู้สึกว่าตัวเองแตกต่าง หรือไม่เข้าพวก ความกลัวพื้นฐาน กลัวการไม่มีตัวตน หรือไม่มีความสำคัญที่เป็นเอกลักษณ์ ความปรารถนาพื้นฐาน ต้องการค้นพบตัวเองและความหมายที่แท้จริงของชีวิต กิเลส passion คือความอิจฉา หรือความโหยหา เป็นความรู้สึกเปรียบเทียบตลอดเวลา มองเห็นแต่สิ่งที่คนอื่นมี และตัวเองขาด ทำให้จมอยู่กับความรู้สึกเศร้าสร้อย หรืออารมณ์ที่แปรปรวนอย่างรุนแรง melancholy เมื่อลักษณ์สี่เติบโตขึ้น พวกเขาจะเข้าถึงคุณธรรมคือ ความสงบทางอารมณ์ หรือความใจเย็น equanimity คือการยอมรับและชื่นชมสิ่งที่ตัวเองมีในปัจจุบัน โดยไม่ต้องเปรียบเทียบ และสามารถอยู่กับอารมณ์ที่หลากหลายได้อย่างสมดุล
และสุดท้ายเรามาดูกันที่กลุ่มศูนย์หัว หรือ The Head Triad นะครับ กลุ่มที่ขับเคลื่อนด้วยความกลัว หลัก 5 นักสังเกตการณ์หรือนักคิด คนหลัก 5 มองโลกว่า โลกนี้เรียกร้องมากเกินไป และบุกรุกความเป็นส่วนตัว ฉันต้องปกป้องพลังงานและทรัพยากรของฉัน พวกเขาเป็นคนช่างสังเกต ชอบเก็บข้อมูล รักสันโดษ และมักจะถอยห่างออกมามองสถานการณ์ต่างๆ จากระยะไกล มากกว่าจะเข้าไปมีส่วนร่วม ความกลัวพื้นฐาน คือ กลัวความไม่รู้ ไร้ความสามารถ หรือถูกคุกคามจนหมดสิ้น ความปรารถนาพื้นฐาน ต้องการมีความสามารถและเข้าใจโลก กิเลสคือความตระหนี่ไม่ใช่แค่เรื่องเงินทองนะครับ แต่เป็นการตระหนี่พลังงาน เวลา และความรู้ พวกเขารู้สึกว่ามีทรัพยากรจำกัด จึงต้องกักตุนไว้และไม่แบ่งปันออกไปง่ายๆทำให้พวกเขาแยกตัวออกจากผู้อื่น เมื่อหลักห้าเติบโตขึ้น พวกเขาจะเข้าถึงคุณธรรม คือ ความไม่ยึดติด หรือความรอบรู้ คือการตระหนักว่าพลังงานมีอยู่เหลือเฟือ และสามารถแบ่งปันความรู้และมีส่วนร่วมกับโลกได้อย่างเต็มที่ โดยไม่กลัวสูญเสียตัวเอง หลัก 6 ผู้จงรักภักดีหรือนักตั้งคำถาม คนหลัก 6 มองโลกว่า โลกนี้อันตรายและคาดเดาไม่ได้ ฉันต้องมองหาความมั่นคงปลอดภัย พวกเขาเป็นคนมีความรับผิดชอบสูง ซื่อสัตย์แต่มักจะเต็มไปด้วยความสงสัยและความวิตกกังวล พวกเขาจะมักคิดถึงสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด หรือ worst case scenario เพื่อเตรียมพร้อมรับมือ ความกลัวพื้นฐาน คือกลัวการขาดการสนับสนุน หรือขาดความมั่นคง ความปรารถนาพื้นฐานต้องการความมั่นคงปลอดภัยและการชี้นำ กิเลสคือความกลัว เป็นความวิตกกังวลที่เกิดขึ้นตลอดเวลาในใจทำให้เกิดความลังเล ไม่กล้าตัดสินใจ หรือในทางกลับกัน บางคนอาจจะแสดงออกแบบท้าทายความกลัวโดยตรง หรือ counterphobic เพื่อพิสูจน์ว่าตัวเองไม่กลัว เมื่อหลักหกเติบโตขึ้น พวกเขาจะเข้าถึงคุณธรรม คือความกล้าหาญหรือ courage ไม่ใช่การไม่มีความกลัวนะครับ แต่คือการลงมือทำทั้งที่ยังกลัวอยู่ โดยเชื่อมั่นในสัญชาตญาณและการตัดสินใจของตัวเอง แทนที่จะพึ่งพาแหล่งความปลอดภัยภายนอกเพียงอย่างเดียว และสุดท้าย หลัก 7 ผู้เสพสุขหรือนักผจญภัย
หลัก 7 มองโลกว่า โลกนี้เต็มไปด้วยโอกาสและความสนุกสนาน ฉันต้องไม่พลาดมัน และต้องหลีกเลี่ยงความเจ็บปวดหรือความทุกข์ทรมาน พวกเขาเป็นคนมองโลกในแง่ดี มีพลังงานสูง ชอบความหลากหลาย และมักจะมีแผนการมากมายในหัวตลอดเวลา ความกลัวพื้นฐาน คือ กลัวถูกจำกัด ถูกกักขัง หรือต้องเผชิญกับความเจ็บปวด หรือความทุกข์ ความปรารถนาพื้นฐาน คือต้องการความสุข ความพึงพอใจ และประสบการณ์ที่หลากหลาย กิเลสคือความตะกละ ไม่ใช่แค่การกินนะครับ แต่เป็นการตะกละในประสบการณ์ ต้องการลิ้มลองทุกอย่าง วิ่งจากสิ่งหนึ่งไปอีกสิ่งหนึ่งไม่รู้จบ เพราะกลัวว่าถ้าหยุดนิ่ง จะต้องเผชิญกับความว่างเปล่า หรือความเจ็บปวดที่ซ่อนอยู่ภายใน เมื่อหลักเจ็ดเติบโตขึ้น พวกเขาจะเข้าถึงคุณธรรม คือความสุขุม หรือการอยู่กับปัจจุบัน คือการชะลอความเร็วลง อยู่กับปัจจุบันขณะอย่างแท้จริง และตระหนักว่าความสุขที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่ประสบการณ์ต่อไป แต่อยู่ที่นี่และเดี๋ยวนี้ แม้ว่ามันจะมีความเจ็บปวดรวมอยู่ด้วย และนั่นก็คือภาพรวมของโลกทัศน์ทั้ง 9 แบบครับ คุณผู้ฟังอาจจะรู้สึกเชื่อมโยงกับหลายหลัก ซึ่งเป็นเรื่องปกติมากนะครับ แต่โดยปกติแล้วจะมีหลักๆเพียงหนึ่งเดียวที่เป็นบ้านของอัตตาเราครับ Part 5 บทสรุป การเดินทางแห่งการรู้ตื่น เราเดินทางกันมาไกลมากในวันนี้ครับ ตั้งแต่การทำความเข้าใจเรื่องอัตตา ศูนย์ทั้ง 3 โลกทัศน์ทั้ง 9 แบบ ไปจนถึงพลวัตของการเติบโต คำถามที่หลายคนอาจจะสงสัยตอนนี้คือ แล้วฉันจะรู้ได้อย่างไรว่าฉันเป็นลักษณ์อะไร ผมอยากจะบอกว่า โปรดระมัดระวังกับการทำแบบทดสอบออนไลน์ครับ แบบทดสอบส่วนใหญ่วัดที่พฤติกรรม ซึ่งอาจทำให้เราเข้าใจผิดได้ง่ายมาก เพราะคนต่างลักษณ์กันอาจมีพฤติกรรมคล้ายกันได้ แต่แรงจูงใจต่างกันโดยสิ้นเชิง วิธีที่ดีที่สุดในการค้นหาลักษณ์ของตัวเองคือการสังเกตตัวเองอย่างซื่อสัตย์ครับ ลองสังเกตดูว่า อะไรคือกิเลสที่เกิดขึ้นในใจคุณบ่อยที่สุด คุณกำลังหลีกเลี่ยงความกลัวพื้นฐานอะไรอยู่ มันต้องใช้เวลาครับ และการเข้าใจผิดเกี่ยวกับลักษณ์หรือ mistyping ก็เป็นเรื่องปกติ อย่ารีบร้อนที่จะหาคำตอบ การเดินทางของการสังเกตตัวเองนั้นสำคัญกว่าการได้ตัวเลขที่ถูกต้องในทันทีครับ และสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ผมอยากจะฝากไว้ก็คือ เป้าหมายของการเรียนรู้นพลักษณ์ไม่ใช่การหาว่าเราเป็นเลขอะไรครับ ตัวเลขเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น เป้าหมายที่แท้จริงคือการใช้แผนที่นี้ เพื่อรู้เท่าทันกลไกอัตโนมัติของอัตตาเรา เมื่อเรารู้ทันว่าเรากำลังโกรธเพราะเราต้องการความสมบูรณ์แบบ หรือเรากำลังสร้างภาพเพราะเรากลัวความไร้ค่า หรือเรากำลังวิ่งหนีเพราะเรากลัวความเจ็บปวด เมื่อนั้นแหละครับ ที่เราจะมีอิสระในการเลือก
เราจะสามารถเลือกที่จะไม่ตอบสนองไปตามความเคยชินเดิมๆ และเริ่มเข้าถึงคุณธรรมที่อยู่ภายในตัวเราได้ นอกจากนี้ นพลักษณ์ยังเป็นเครื่องมือที่ยอดเยี่ยมในการพัฒนาความเมตตาครับ เมื่อเราเข้าใจความกลัวและแรงจูงใจของตัวเอง เราก็จะเริ่มเข้าใจผู้อื่นมากขึ้น เราจะเห็นว่าทุกคนต่างก็กำลังต่อสู้กับข้อจำกัดของอัตตาตัวเองอยู่เหมือนกัน และเราจะตัดสินกันน้อยลง การค้นพบ type ของคุณไม่ใช่การหาป้ายมาแปะให้กับตัวเองครับ แต่มันคือการค้นพบคุกที่คุณอาศัยอยู่มาตลอดชีวิตโดยไม่รู้ตัว และเมื่อคุณมองเห็นคุกนั้นอย่างชัดเจนแล้ว คุณก็จะพบกุญแจที่จะไขประตูสู่อิสรภาพที่แท้จริง ขอบคุณสำหรับการร่วมเดินทางในวันนี้ครับ หวังว่า episode นี้จะเป็นประโยชน์ในการเริ่มต้นสำรวจโลกภายในของคุณนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้ากับ One Man Normal ช่องของคนธรรมดาที่อยากพัฒนาตัวเอง สวัสดีครับ